สบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดสุผู้สุคนเด้อ อันนี้ก็สิแถวน้ำพี่น้องเอ้ย ต่อแถวเอาน้ำ น้องดาว น้องซอหลา บ่าวฝั่งลาว แจกน้ำมื้อนี้
ดู
ดาวกับปากแดง กะสิวุ่นวายแล้วเติบพี่น้องเอ้ย ขอโทษขออภัยเด้อ เด็กน้อยก็เนาะ เอาข้าว
หมอนาแค่ไม่ได้หมอนา รู้ว่ามาเอาน้ำ รู้มาเอา แค่บ่ได้ โอ้ย หมอนาก็บ่มุ่นว่ะ
มันน้ำโมงน้อยพี่น้องเอ้ยทางนี้
เอ้า ยังอีก โอ้ ยังอีกสามสี่รอบ ยังมาม่า มีมี่ ยังขนมมันนี่ เออ กินเพื่อก่อน ว่าบักลุยได้บ่ โอ้ บักลุยก็ได้น้ำอีก อ้าว ให้บักลุยนี่นี่
อันนี้ก็บ่าวมีเนาะ แจกข้าวผัด
นั่งพวกมันนี่
ไปเอาข้าวก่อน มาเอาน้ำ หืม พี่น้องเอ้ย กะ <laughs> นางซาลูก นางซา เดี๋ยวชวนเอามาไปค้างก่อน เอาไปค้างก่อน บ่ น้ำโค้ก น้ำเขียวสไปร์พี่น้องเอ้ย อันนี้พ่อบ้านเพิ่นใส่แว่นนี่นะ ผู้ใหญ่บ้านเนาะ
เขาเรียกคิว
เข้าโลด เข้าโลด
นั่งลง นั่งลง นั่งลง
สงสัยผู้ใส่หมวกนี่แซ่บ แซ่บ อร่อยเด้อ ยกโป้ ยกโป้ แถมก้อย
ปาโธ่
ว้าย บ่ฮู้นะ คนเบิ่งรสชาติมันยังฮู้จักนะ
คนผัดก็ยิ้มอยู่เป้ยๆ อยู่บ่ ผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่บ้านย่องว่าแซ่บพี่น้องเอ้ย แถวข้างล่าง เฮ้ย เขามีลูกน้อยติ ฮะ เออ ก็ว่าเธอมีลูกน้อย สิตกใจ เป็นยังนะ โอ้ เฮียนรุ่นเดียวกับเฮาพี่น้องเอ้ย เฮาคิดว่าเธอมีลูกน้อย จักเดือนแล้วนะ
บ่ได้กินเลยกิน เออ ไผกินไผเอาเมือเด้อ บ่วงเด้อ
นั่งทากับ อ้าว มา เหียห้วยโหดกันเลยบัดนี้
แซ่บบ่ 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 บักบอล
ผู้ใดแซ่บยกมือขึ้น
แซ่บยกมือขึ้น ผู้ใดแซ่บยกมือขึ้น
อ้าว แสดงว่าแซ่บผู้เดียว มีสอง
ไผแน่แซ่บ แซ่บยกมือขึ้นมาเร็ว แซ่บบ่ได้
อ้าว
มีบ่แซ่บบ่ จักแซ่บบ่แซ่บ
สู้น้องสโน่บ่ได้ น้องสโน่นี่ยกขึ้นมาเลย
ยกขึ้นมาเลยแม่ แม่ยกขึ้นเลย
<laughs> ผู้ปกครองแซ่บ
บักตัวนี้มันกินมันแซ่บแต่นี่ ชอบขนาดยกมือกระแด่นี่
หมอยกผู้เดียวบ่ได้สอได้เบิดกล่อง ก็ไปเอาอีกมันเบิดนั่น แซ่บอยู่หำ ลูกหมอน้อมบ่
เด็กน้อยนี่มาเบิดทุกคนหรือบ่เนาะ
เบิดแล้ว
ดำเป็นเด็กเสิร์ฟบ่ดำ มากลัวมาหอดจะได้ได้ ไปเอาน้ำ ไปเอาน้ำ
เอาไปบุญน้ำเนี่ย ไป
ไปนั่งตรงนั้นนี่นะ น้ำสารเขาเนาะ
กิน กินซะ
อันนี้ 24 หลังคาเฮือน
24 หลังคาเฮือน หมู่บ้านนี่เล็กๆ เนาะ
อ้าว อ้าว
ผู้ใหญ่ก็กินได้ ข้าวผัดก็ได้ บ่ได้กินเด็กน้อยนะ
ได้ ผู้น้อยก็กินดี
เออ เขาบ่ได้แจกแต่เด็กน้อยเด้อ ผู้ใหญ่ก็กิน
แจกเด็กน้อยก่อน
ให้เด็กน้อยกินก่อน
กินได้ อ้าว แม่นพากันกินข้าวเช้าแล้วบ่นี่ ยังว่าสิเพิ่นสิมาแจกกันข้าวผัดให้กิน
กินแล้วข้าวเจ้า
บ้านสะพ่อแล้วจะกิน บ่ มึงเอาบ่วงมาผู้ลูก เอาบ่วงมาเพิ่นนี่นะ
แม่น้องดำก็มาแจกของนำมื้อนี้ <laughs> แม่น้องดำก็ได้เสื้องามนำมื้อนี้เนาะ
เอาละชอบปูนะ
เอ้ย มื้อนี้กินแซ่บพี่น้องเอ้ย พอเพิ่นสองกล่องหม้อน้อยๆ นะ ไปหำ
ขอถามแน่ เอามาคืนหรือเอามาเพิ่มเนี่ย เอาใหม่ อย่าปาก โอ้ย อย่าปาก เอา คันว่าเพิ่มคือว่าเผาเอา นี่บ่แม่นหม่องล้างเด้อ
น้องดำ น้องดำกับ
ใส่บ่วงได้สะหำ เออ เก่ง เก่ง เก่ง
ผู้สาวกันดี
แม่ใหญ่น่ะยืนยิ้มอยู่ข้างนอกอยู่ เออ ให้หลานกินก่อนแล้วอ่ะ มาเอาน้ำบาดนี้มา หึ ฮะ เจ้าอิ่มแล้วบ่ เออ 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 บ่วงเด้ บ่วงเด้ เอาคืนกันนะลูก เบิ่งบ่วงเด้อ เออ เค เค อิ่มแล้วก็ไปนั่งถ่า แล้วก็แจกขนม แจกนมอีก หมออิ่มแล้วมาว่าคอ ฮะ ใครมาหวดข่อยข้างหลังละบาดนี่
กินข้าวอิ่มไป
อ้าว
เอาบ่น้ำ แม่ไปเอามาให้
เอา ไปลูก ไป ย่างมากินบาดนี้
สดมักแห้ง
น้ำดำขายดีเลย
แซ่บแฮง ขอเบิ่นคนละสองกล่องบ่ กล่องที่สองก็เก็บมาไว้กินบ้านเด้อ แม่นพาไปหากิซี่บ่ บ่ได้ไปหายังเขียดน้อยบ่เฮ้ย หมู่เฮียนรุ่นเดียวกันเนาะ บ่ได้ไป เขาซื้อเขียดนำอยู่
ได้เขียดบ่น่ะ ของป้าแซงเบิดแล้วบ่ ป้าแซงเขียดน่ะ แล้วขายบ่แล้ว
เอาเขียดมาแลกข้าวผัดเด้อ แซวก็จะเล่นพี่น้อง บ่แม่นว่ากินข้าวแล้วบ่วงเขาเจ้าเสียบ อันนี้ข้าวรอบแรกพี่น้อง นี่เขามีแจกนมแจกขนมเนาะ
กระป๋องมันบ่แม่นหาน้ำ
แซ่บอยู่เฮ้ย
เปิดร้านค้าได้เลย
เบิ้ลมาเฮ้ย บ่ตักไปให้บักเฒ่ากินน้ำบ่อยู่เฮือนนะ
ไปพอ
บ่แม่น
กันนั้นเอากล่องเปล่ามาแสดงว่ากินเบิดแท้นะ ก็เลยตักให้
ก็สิวุ่นวายหน่อยหนึ่งพี่น้อง ขอโทษขออภัยเนาะ เล็กน้อยมันน้องเฮาเห็นนั่นแหละ ต่อพี่น้องกินข้าวแล้วก็เอานมต่อบาดนี้ เอานมลูกเร็ว ລຸກແມ່ນະ ໄປເອົານົມ. ຍັງຄືແລ່ນຢູ່ໃສກາງບ້ານກໍມີເດັກນ້ອຍ ແລ້ວພຸ້ນນະ ຮ້ອງມາແທ້ແມ່. ເອີ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄດ້ແລ້ວເຂົາກໍແລ່ນເມືອໄດ້ ເດັກນ້ອຍກໍໄດ້.
แล้วค่ะ ไม่ให้ค่ะ
ເອົາບອກຕານະແມ່ ນົມໄດ້ແລ້ວບໍ່ລູກ? ເອີ ເອົາໃຫ້ປູ
ເຂົ້າມາແທ້ແມ່ ເດັກນ້ອຍເທົ່ານັ້ນນະ.
ເອົາ ມັນຄືບໍ່ຈັບເອົາ.
ບໍ່ກ້າບໍ່? ເຂົ້າຜັດເບິດແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ປິດກ່ອນ ເຂົາໄປກິນຊະກ່ອນ ມັນຈະໄດ້ເຂົາກິນບໍ່ເບິດເດ້. ເຮີ້ຍ ມາໃໝ່ນີ້ນະ ສອງຄົນນີ້ນະ ເອົາເຂົ້າຜັດໄໝຫຳ? ສາມຄົນນີ້ໄປນະແມ່. ອັນນີ້ຫຼານຊາຍບໍ່ນັ້ນນະ? ຫຼານຊາຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອົາຂະໜົມອີກພີ່ນ້ອງເອີຍ ບາດນີ້. ເອົາ ຄືບໍ່ລຸກເດັກນ້ອຍນະ? ປ້າ ຜົວນ້ອງຊຸຍເປັນຄົນແຈກມື້ນີ້ ຜົວອີຈອຍ. ນ້ອງອີອອກມາລູກ. ມ່ວນໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເຂົ້າແບກຂະໜົມເອົາໄວ້ ເຂົ້າໄປຊື້ບໍ່ໄດ້ ຖ້າມັນບໍ່ໝົດເຂົາກໍແຈກສອງຮອບສາມຮອບ.
ໄປແມ່ລູກ ໄປຫາຖົງມາໃສ່ລູກ. ດຳ ໄປເຖາະແມ່.
ນ້ອງດຳກໍເຂົ້າແຖວພີ່น้องเอ้ย เอาไปให้น้องกินเนาะ
เก็บใส่ เก็บใส่
ทุกอย่างไปเข้าคิวให้ข่อยแน่
ผู้ใหญ่ก็ได้ โอ้ย ผู้ใหญ่ก็ได้แล้ว
ผู้ใหญ่ก็เก็บให้ลูกให้หลานนั่นเด้ กินเบิดนั่นแหละ ຂໍອຳລາພາຈາກພີ່น้องเพียงส่ำนี้ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ อยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้สุคน พ้อกันใหม่คลิปหน้า สบายดี ไปแล้วจ้า